ตามมาดูค่ะ จับรางวัลคราวนี้ช่วงเด็กมัธยมค่ะ
และครูจอย ก็ได้มอบให้แก่เด็กหญิงปรยาจุลามสามทับสองค่ะ
นี่โอ
อันนี้เหมาะอันนี้เหมาะ
ยินดีด้วยค่ะอ่ะ
อืม
ต่อไปเด็กๆคะมาอีกแล้ว
แบงค์แดงมาแบงค์แดงมา
100 บาทนะคะใครเป็นผู้โชคดีคะคุณเดะ
นี่แบงค์แดงมา
เด็กหญิงวนิดาล้อหมัดมหนึ่งทับสองค่ะ
เย้อืม
อ่ะ อันต่อไปค่ะ ต่อไป อันนี้จะเป็นกล่องสุ่มค่ะ กล่องสุ่มมาแล้วนะคะ กล่องสุ่มมาอีก
กล่องสุ่มใบนี้เป็นของเด็กหญิงโสพิดาเหมือนเดิมมสามทับสองค่ะ
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะอ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมอน
หมีก็อยากจะออก
หมอนลายดอกไม้สีหวานแหววมาก
เออ แล้วเหมาะกับเธอด้วยเด็กหญิงรันชิดา บุญเรืองมสามทับสองค่ะ
อ่า ยินดีด้วยค่ะ
ไปเอาไปนอน
ต่อไปนะคะจะเป็นเบาะรองนั่งลายเป็ดน้อยน่ารักนะคะ
โอ้ย
คุณครูก็จะคุณ
และผู้ที่ได้บ่อรองนั่งลายเป็ดน้อยน่ารักได้แก่เด็กชายอนัทวงหารมสามทับสองค่ะ
จะใส่ถุงเอาไว้แต่ละห้องนะคะ ถุงแต่ละห้อง ก็จะมีถุง นี่ อันนี้ของกลุ่มเด็กอนุบาล อนุบาลสองทับสอง
เกมเศรษฐี
ฮะ
เศรษฐีนะคะสนับสนุนโดยน้องตั้งโอนะ
ถุง
โอ้ย
คะ ขอขอบพระคุณมากนะคะ
น้อง
น้องตั้งโอ
น้องตั้งโอน้องตั้ง
ออฟใช่ไหมคะอ่าของครูออฟสุพิตานะคะ
ผู้ที่ได้รับไปได้แก่เด็กหญิง นิชานันสายันมหนึ่งทับสองค่ะ
เย้
อ่ะต่อไปนะคะต่อไป
ไอ้เกมเศรษฐีค่ะ
อันนี้จะเป็นซองมาอีกแล้วค่ะซองนะคะ
ตองตอง
ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนคือ คุณปนัดดาจำอารีนะคะ
อย่าซักก็เล่าคอยรันด้วยนะคะ ขอรับตอบแทนค่ะ และผู้ที่ได้รับได้แก่เด็กหญิงกมลรัตน์พิมพ์ทองมหนึ่งทับหนึ่งค่ะ
อ่ายินดีด้วยค่ะ
เย้
ต่อไปนะคะเป็นนาฬิกานะคะ เอาไว้ดูเวลา
จะได้มีเวลาเยอะๆ.